อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้มาอยู่กับผมในช่องเป็นแค่เด็กล่าฝันนะครับ มีแพะอยู่ด้วยนะครับ มาวิ่งกัน โอ้โห มีน้องๆ ประมาณ 15 กิโลนะครับ เอาจากที่บ้านไปถึงบายอยนะครับ โอ้โห ปุ๊บ โอ้ย นู่
โคตรเก่า
เด็กสองคน
โคตรเก่า
ไป ไป วิ่ง โอ้ ตอนนี้มันเหนื่อย มัน letih letih นะครับ โอ้โหย มีน้องสี่คนนะครับ คนนี้ไอ้ดำ คนนี้ไอ้ขาว คนนี้ไอ้อ้วน คนนี้ไอ้เตี้ย โอ้โหย
Ni, ni. Oi, oi, lupa lah tu.
No, no, no. Tadi eh. โอ้ย เด็กนี้วิดพื้น โอ้ย โอ้ย 50 ครั้งนะครับ โอ้ หนึ่ง สอง 50
วันนี้เรามาดูครับ
โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอ้โหย 20 ครั้งก็พอ ไป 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 No, no, no. Dah. Bila dah eh?
Limo, ne, tujuh, lape, semile, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
ไอ้เขียวกับไอ้ดำนะครับ
Babayo. Wah.
No, no, no. No, no.